สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาศรีครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาศรีครับพี่น้อง ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับพายุเข้าครับพี่น้องลมแห้งแห้ง พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมเด้อนะครับ บรรดาเต้นหมอลำจนได้หมอบลงไว้พี่น้อง อุ้ยหลังหัน พี่มาเบิ่งทักเต้นหมอลำซะก่อน โอ้ ลมแห้งครับพี่น้อง เอา เฮียนทางนี้บ่ออกคือใครเจ้าทางพุ่นบ่
ฮะ
เต้นบ่ได้ปิวไปคือเจ้าทางพุ่นบ่
เงี้ยนผู้ใหญ่บ้าน
บ่โอ้แสดงว่าเก่งใจอยู่เนาะ
เกรงใจผู้ใหญ่บ้าน้
โอ คือมั่นคงเลยว่ะ
เป็นเจ้าเป็นจอมอยู่นี่เพิ่นบ่กล้าความกล้ากายดอก
เจ้าที่แห้งมันบ่กล้าปิวดอกเต้นน่ะ
จะมาลูกหลานมาเพิงไง
เจ้าที่แห้ง
มื้อนี้เล่นอยู่หนองคายพี่น้องพายุเขาสัตว์ลมแห้งแห้ง
มันมาโลดไปเบิดละทางคุณเตียนเมโยก็ไปแล้ว
โอ้ยพี่พี่น้อง อันนี้เต้นพระเอกเบนพี่น้องจนได้หมอบค้างนึงล่ะ โอ้ยเป็นแนวไหน
เฝ้าแจ้งเฝ้าแล้วครับ
ฮะโอ้ยโอ้ยมัน
ลงงิ้วลงงิ้วแต่ลงงิ้ว
โอ้ยมันเปียกคือเก่าได้นี่มองปูไว้นี่ พี่น้องบรรยากาศพายุเขาพี่น้อง
สังกะสี พ่อ
เฮ้ยสังกะสีบ่ได้ตอกเล่นไหม
เพลงไหนอ่ะ
จังหวะแล้ว โอ้ เต้นเฮียนโอ้ยเต้นผู้ใดล่ะนี่ เต้นผู้ใดนี่โอ้ยเบิดแล้วค่ะนี่ เบิดคาเลยฮะ โอ้คุณแม่แพ้ โอ้ จะเดี๋ยวลงขางนึงเหรอ โอ้ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้เล่นอยู่ที่หนองคายครับพายุเขาว่าสันว่า ทุกคนกำลังเล็งมือ
บ่ได้ใกล้หนองคายเลยติ
แม่น้องค่ายบ่
ติด เมืองเลย
ติดเมืองเลยบ่ แต่ว่ามันขึ้นหนองคายบ่
เนี่ย
โอ้ เขาว่าพายุเขามื้อนี้ รอขังโต๊ะเบิดแล้ว
ทางเชียงคานพี่ครับ
คือบ่ไปอยู่ในศาลาวัดน้ำพระเจ้าเขาไปแต่งตัวอยู่ค่อยออกมา
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้โหคุณแม่ไป <laughs> ตั้งแต่งหนาถึงระแวงแม่กว่าก็ได้ <laughs> จักเสียดเดียวได้ <laughs> โอ้ยเต้น
ก่อนต้องแล้วก่อน
เต้นคุณแม่ยกหัวออกแล้วเต้นพ่อกสอไหม
เป็นตัวกับ
โอ้ยยังแต่ขาโจโดพี่น้อง เต้นคุณแม่ยกหัว โอ้ยเบิดทาเลยค่ะนี่ พายุเข้าพี่น้อง นะครับ เรียนอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายแต่ว่าติดท้องเลย พระเอกสร้างว่า โอ้ยพี่น้องบรรยากาศครับ นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำ พายุเข้ามือนี่พี่น้องนะครับทุกอย่างลงของแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่า พายุมา โอ้ยก็เลย นี่พี่น้องสถานการณ์ บ่สู้ดีเลย อืม ฟ้ากระเหลี่ยมพ่อฟ้าพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตหมอลำครับ ธรรมดากันฝนตกนี่บ่มีปัญหาพี่น้องนะกับพ่ออยู่ได้อยู่พี่น้อง ปัญหาคือ ลมพี่น้องนะครับพอลมมาแล้วมันก็เลยเกิดปัญหาติด ติดหยัง นะครับอันตรายพี่น้องอันตราย นี่ครับ มัดใส่ได้ไว้บัดนี้
เสาครับเสาไฟ
ใส่ ไม่ถึงอยู่บ่ โอ้
คือตอก
ตอกริม <laughs> จานคอนไว้เพื่อกำลังยึดเวทีพี่น้อง นะครับ มันล่มแห้งพี่น้องล่มแห้งอีหลี ชีวิตหมอลำครับพี่น้องครับ พากัน แต่งอุปกรณ์ในร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้พายุมันเข้ามา ต่อเอาบ่บัดนี้
ต่อเขาแล้ว
มันบ่บ่ถึงเสาไฟบ่
หลุดขึ้นหลุด พอได้อาศัยมันอยู่เด้
เอามันคือตู้แต่มันสิตอกลงอยู่บ่น่ะ
บ่เหลืออะไรครับทั้งตอกลง
โอ้แม่นเนี่ยแม่นอีเหลีย
บ่ได้จะปุ่นนั่นน่ะ หมอของแท้เนาะ แค่ได้ประโยชน์หลายอย่างนะผมไปเฮ็ด
โอ้แม่นอีเหลีย
ได้ประโยชน์หลายอย่างไปเฮ็ดหยังมัน
โอ้ยลมก็มาต่อเนื่อง โอ้ยลมก็มาต่อเนื่องพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงลมเนาะลมอาจสิแห้งอยู่ เนี่ยชีวิตหมอลำพี่น้องเป็นซี่ละ นะครับ ว่าติดเต้นเป็นหยังมุนวัด บ่มีเหลือ โอ้ ไปวะล่ะ ลมแห้งพี่น้อง ฟ้ากระเหลี่ยมพายุเข้าครับ ชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้ย
เขามาเสื้อ
สังกะสีอยู่มันกิน
เต้นเขาบ่ไปเบิดหรอบ่
เต้นมีโยกไปแล้วเต้นทกสควมหัวไปแล้วพุ่นไปแล้ว
<laughs>
เอาอีหลีเลย
เต้นเจ้าบ่ทันได้ไปบ่
เฮ้ยเต้นลูกเสียบ่มีออกเลย
ลูกเสือในการเต้น
สามจัวลง บ่มีออกเลย โอ้เด็กน้อยเขาไปศาลาเบิดบ่
แม่ นี่เดสลา
นี่พี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำครับ นะครับ กระเสียบไปก่อนนะครับกันไว้ก่อนนะครับ ป้ายเอาขึ้นไว้หลายๆก็เอาลงเบิดแล้วนะครับ มันเห็นหยังบ่ได้พี่น้องนะครับเนื่องจาก พายุเข้า อันลำพังฝนตกนี่บ่ได้ย่านพี่น้องตกลงมาโหลดนะครับแต่ว่าอย่าล่มนะคันล่มนี่มัน เสียหายนะครับ สาดพี่น้องปูไว้หลายๆอยู่หน้าห้านกับไปเบิดล่ะ พี่น้องธรรมดา เครื่องยัง เครื่องดนตรีนี่ยังก็ขึ้นหมดแล้วนะครับพายุมาก แล่นต่ำกัน พี่น้อง ชีวิตหมอลำครับ เขาเจ้าไปอยู่ศาลาไหนเนาะคือบ่เห็นเนาะ ครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งยี่สิบเจ็ดพี่น้องทุ่มครึ่ง นะครับ โอ้พี่น้องอุปกรณ์นี้ยังกระลงเบิดแล้วครับเรียบร้อย นะครับ ลมมาพา ลมมาพาก็เลย เดี๋ยวเอาลง โอ้จักยังเป็นยังมุนเอเล่พี่น้องเอ้ย ฮะ เขาจะไปอยู่ศาลาเบิดบ่
แม่นครับ
อยู่ศาลาใดศาลาใด
อยู่ศาลาผมครับหมองเขาเจ้าสลองศาลาอยู่หลังหามันอยู่บ่ได้ครับ
โอ้ โอ้ยเบิ่งแล้วเต้นออกบ่ล่ะ
เต้นฟิวบ่ล่ะ
นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำนะครับ เละตุ้มเปะ <laughs> น้ำฟันฝนตกว่าได้ย่านพี่น้องย่านแต่ลมนี่แหละ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปถามข่าวถามข่าววันนี้เสิร์ชกันเป็นจะไดแล้วอยู่จะได เป็นไงฮะ พระเสิร์ชอยู่ไหนพระเสิร์ช
พูดอยู่ในแคมป์
ใส่
แคมป์เล่า
โอ้
ลูกเสีย ลูกเสีย แคมป์ผู้ใดบุญน่ะลูกเสียไปบุญ
เป็นไงพ่อ
โอ้แคมป์แม่โย
ฮะ มีผลกระทบคือเขาว่าทางนี่
กระทบ
กระทบยัง
ต้องผมกูแตก
โอ้ยทรงผมเสีย โอ
เออบรรยากาศ
้ เย็นดีเย็นดี
แต่ว่าก็ยังมีหรอก
โอ้ยหลังคาเป็นตะกักเก็บน้ำได้ดีแต่ว่า
ว่าจะน้ำใส่โอ่งไฟมาตามน้ำด้วย
แม่นบ่
เออ
โอ
เพราะว่าเดี๋ยวรอ้ ฝนตกแล้วจังนี่เอาสบู่ออกมาอาบน้ำเลยใช่ไหม
เต้นไปว่าเต้นทั้งพุ่น
เออแล้วถ้าคุณหักหมด
หมุนเอเล่
เอานั่นเขาเจ้ายืมไปของอันเวทบิวยืมไปเขาเจ้าก็ใช่ไหม
ชีวิตหมอลำไม่ใช่เหรอพี่น้อง
อ่ะผมยากลำบากเลยนะพี่น้อง
นะครับ
ยากหรอกสบายสบาย
เอาผู้ใดมา นั่งเต้นคอยนี่
มันแม่เบิ้งเบิ้งดีๆด้วย
นี่พี่น้อง ครับชีวิตหมอลำครับนี่เต้นผมครับ พอท่านเข้าไปอยู่หรอกพี่น้องมันยัง มุนเอเล่อยู่ โอ้ย พอยีเสือแล้วก็แต่งหมองอยู่เล่า เย็นดีอยู่แต่ว่ามัน
มันร้อนฮะ
อันฝนตกว่าได้ย่านดอกย่านแต่ลมนี่ล่ะ
ลูกบ่อยากอย่างผม
ฮะ ยี่ไม่ย่านอยู่ในลมเป็นบ่มัน ออก ไปหลายอย่างเปียกกับเปียกเปียกก็เฮ็ดได้อยู่ไหม โอ้เพิ่นจองเพิ่นจองเต็นท์ใส่เสาต้นไม้ไว้เห็นบ่นี่ คือแม่ จองเต็นท์ใส่ต้นไม้ไว้ทีนี่
จ้า นั่นเดียวผู้อันผู้อันนั่นเนี่ยผู้ออกแบบ
โอ้ สถาปนิก
ผู้ออกแบบ
ออกแบบ โอ้ยหลังคาเพิ่นกักเก็บน้ำได้บ่ได้นี่
พัฒนาอ้าไปน้ำอาบเอา
โอ้ยนี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้าเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อน
เวลาฝนเช้าตกก็ตั้งเตรียม
จังเจอกันอีก นะครับผมก็สิ
อันไม่ลำกะ
ผมก็สิขออนุญาตแต่งหมองอยู่คือกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหรอ
ไปแล้ว
ไป ก็จับกระโถ
โอ้ เออเอา สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ
ไปแล้วไปแล้วป่ะ
พ้อกันคลิปหน้านะครับโอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะกัน
ที่ไป โอ้โอ้น่ะลืมเหรอไปไปไป
พ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับฝากไว้ก็แช่ด้วยครับเด้อ
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
หมดทับราคาไปให้แกมปาก
ยังอีจออันบ่เนี่ย อ่ะขอบคุณพี่น้องหลายเด้อพี่น้องวันน้องหัวมวนกัน
ครับผม เดี๋ยว
นะครับ
แตงหมองอยู่กันห้าเดี๋ยวล่ำบ่
เออเดี๋ยวลำ
งานกายศาสตร์กันถึงอื่นครับพี่น้อง
ครับอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับบ้านบ้านนี้ยังก่อนนี่
อันนี้บ้านกูเลยลืมทำไมหรอบอกที่เขาอยู่บ้านบ้าน
อำเภอสังคมอำเภอสังคม
มันทางบ้านบ้านบ้านเสาเสามันเสา
จังหวัดหนองคาย
ซุ่มเสาผู้เอาเอา
พระพระพระเอกสร้างมาติดติดเลยเด้ ติดเลยเด้
นะครับ ขอเอามันติดติดติด
บ่มันมันมันขึ้นหนองคายว่าติดเลยว่าซั่นว่า
เลยครับน้องไข่เป็นเขตที่ตัวมันติด
เขตติดต่อกัน ที่จังหวัดเลยนะ มันก็เพราะมันมีภูเขาเล่ากาแล้วเนาะ
นี่ตัวสารคามหรือว่ามีภูเขาของ
อืมสารคามบ่มีแล้วเนาะ
นี่เป็นว่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เอาเจอกัน
ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณครับ
จองหูกัน